จะนำสองลูกไม่ได้เลยเหรอวะ
เฮ้ย
เมา
ล้ำไหม
เมา
ไม่ล้ำนะ
โอ้ยไม่กล้าดีใจ
นานๆจะเห็นลูกแบบนี้
ไม่กล้าดีใจ
ไม่มีอะไรนะ
มันแลบมาแบบเสียวล้ำอ่ะ
เออ
สวัสดีครับไลฟ์สด วูล์ฟแฮมป์ตันปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
คู่สุดท้าย
ของ week นี้นะ Monday Night แต่ดึกอีกแล้วนะแมนยูทำใจช่วงนี้ดึกตลอดนะครับแล้วเล่นก็ไม่ค่อยจะดี
อืม
ยังมาเตะดึกอีกเสื้อ ใครอยากได้เสื้อของช่องนะนี่ที่แอดมินใส่อยู่นะครับ
มีด้านหลังด้วยนะมีสกรีนข้างหลังด้วยอย่างสวยงาม
นี่นะแพ็กเกจอย่างดีนะครับถุงซิปอย่างดี
นี่ จากร้าน
เกษรา
เกษลาก็คือยิงตามน้ำเนี่ยไป X กับเกษลา
อ่าฮะ
ทำเสื้อตัวนี้ขึ้นมาเป็น limited เฉพาะที่เราเท่านั้น มีจัดจำหน่ายด้วยนะแอดมินปักหมุดเอาไว้เพียงตัวละ359
ปักหมุดไว้แล้ว
บาทเท่านั้นเนื้อผ้านี่ก็คือใส่ดีเลย
ส่วนใครที่อยากจะทำเสื้อกีฬานะครับก็สามารถไปที่เพจร้านเกษราได้นะ
อ่า
รับออกแบบและสั่งผลิตชุดกีฬาคุณภาพสูงทุกชนิดนะครับ
ใช่
วูฟนะครับ
รักสวัสดีค่ะ
โกเป็นแซมจอห์นสโตนนะกองหลังมอสเคล่านะครับอักบาดูกับโตติโกเมสวิงขวาเป็นโฮเวอร์นะครับวิงซ้ายเป็นโวเฟ่ ไม่รู้อ่านถูกป่ะกองกลางอังเดกับเคอร์ชิกอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> ลาดิสลาฟเคิร์ชนะ แล้วก็แนวรุกนะครับเบลเกตกับอาริสจอสอาริสข้างหน้าเป็นสแตนลาเซนส่วนแมนยูโกเป็นลัมเมนนะครับกองหลังมาสตาวีเฮเว่นลูกชอ วิงขวาเป็นอามัดเดียโลนะครับวิงซ้ายเป็นดิโอโกดาโลตรงกลางเป็นคาเซมิโร่กับบรูโน่แฟร์นันด์ แนวรุกใช้เอมเบโมเมสันเมาส์แล้วก็มาติอุสคุนยาครับเจอทีมเก่า
มูฟสถิติเป็นไง
โอ้โห เรื่องนี้ก็
สำหรับฤดูกาลนี้
วูฟฤดูกาลนี้เพิ่งเสมอ2นัด นอกนั้นแพ้หมดเลยเอางี้ดีกว่าคือมี2คะแนนอ่ะวูฟแมนยูถ้ากล้าไม่ชนะนี่ก็แบบ
อ่ะ
โอ้โห มันก็กล้านะจริงๆแมนยูบางที
มีเรื่องอีกอะไปถึงอะ
เอาจริงอ่ะยังพูดได้ไม่เต็มปากเลยว่าเอ้ยแมนยูไม่ชนะแน่อะไรเงี้ย
อยู่ชนะแน่นอน
บางคนถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวแมนยูแม่งก็สะดุดแบบวูฟไม่ชนะใครมาเลย
อะไรอย่างเงี้ย อืมนี่แหละ
แต่มาชนะแมนยูอะไรเงี้ย
อืม
แบบนี้เลยนะ
เป็นเรื่องโจ๊กกันไปเลย
ทีมมันกลายเป็นลุกแบบนั้นแล้วอ่ะ
เออ
มึงก็ให้กันไปแมนอุ้ยหลุดไหมใครอ่ะดาโล2นัดติดเลย
เออเฮ้ย ซึมโอ
โอ้โห
้ ย มันเป็นดาโลน่ะ
โหแต่หลุดอย่างนี้มันต้องได้ว่ะ
อืม
โอ้โหหลุดแบบมีเวลามีอะไรเยอะเลยนะ
อืม
ดูเกมรับวูฟก็ไม่ได้จะแน่นหนาอะไรเลย แมนยูมัน
คือช่วงยิ่งช่วงตรงกลางเขาก็แบบพลาดตลอดเลยนะ
โอ้ยมันดูลำบากบนนะกว่าจะไปยิงแต่ละที
จริง ทำไมไม่มีช็อตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบคนอื่นเขาบ้าง คือโมว่าผิดพลาดเยอะ
กูไม่มีอะไรเลยอ่ะถ้าไม่ชนะเกมนี้คือแบบ
อืม
โอ้โหโง่จริงอ่ะ
โง่
โง่จริงโง่จังอ่ะ
ต้องใช้คำนี้เลยอะ คือมันเป็นนัดที่ต้องเก็บคะแนนแล้ว
เมาส์ ติดบล็อกอีก เนี่ยดูดิ
ใช่
<laughs> วูฟก็ไม่มีอะไร จ่ายยังติดแล้วแมนยูมีข่าวไอ้ตัวนี้ด้วยนะ
อุ้ย
เอ้าคุณย่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ไอ้ควายทั้งหมดทั้งมวลโอ้
โอ้โหไม่เกือบไม่เข้าไอ้เหี้ย
ทุลักทุเลชิบหาย
แม่งทุลักทุเลจริง
โอ้
ดีนะเป็นวูฟอ่ะ
จริง
เป็นทีมอื่นดีเผลอๆเขาสกัดได้แล้วเนี่ย โอ้ยิงเข้าแต่รู้สึกแบบอยากด่ามันแบบ
ด่าไปแล้วเมื่อกี้ด่าไปแล้ว
แม่งเหี้ยเอ้ย
ขนาดเข้ายังโดนด่าให้ดู
แล้วแบบ
เมื่อกี้ด่าแรงด้วย
ไอ้คุณย่านี่ทีงี้มึงไม่ยิง
คุณดีบอกใจเย็นแอลเมื่อกี้แอลด่าไปแล้วอ่ะ เราคิดว่ามันจะไม่เข้าแล้วอ่ะ
ลื่น ลื่น โอ้โห แม่งเอ้ย ดูจอห์นสโตนปัดได้แล้วนะแต่บอลมันยังปิ้น
อืม อืม
โหแต่วูฟไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคุณผู้ชม
ขอโทษนะขออภัยนะทุกคนเมื่อกี้ถ้าเสียงมันแบบเข้าไมค์แรงไปหน่อย
คือแบบ อุ้ยผิด คือแมนยูมันไม่ควรจะกระเสือกกระสนขนาดนี้เลย
ขนาดยิงยังโดนด่าว่ะ เอางี้แล้วกัน
เราดูทรงมันเด็ก
ถ้าแมนยูแพ้ผมจะบวชเลย
เราไม่ต้องสึกเลยนะ เอาเป็นเจ้าวาดไปเลย จะหลุดแล้วนะ เอ็มเบอร์โม
ได้
เอ็มเบอร์ยาว
โอ้ ยโอ้ยโอ้
ซ้ำ โอ้โห
ยโอ้ยโอ
อีกทีโอ้โหออก้แม่งเลย
ยไม่ตรงกรอบ
ลูกสองก็ไม่ยอมมา เอาไม่ฟาวไม่ฟาว2 นาทีครับทดเวลา โอ้แต่ละคนไอ้เหี้ยคาเซก็พลาดอีก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเนาะเนาะ
มันจะเป็นอะไรกันทุกคนเลยวะเฮ้ย
เนาะเออเออมีคนดีมั้งดิ
อะไรวะ ไอคนนี้พลาดมาไอคนนี้มาพลาดมาคนนี้พลาดอีกพลาดคือบ้าวะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีคนดีๆเลย ใช้คำนี้ไหม
เออเดี๋ยวช็อตเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ว่า
แล้วทำไมก่อนนำเนี่ยมันเล่นดีจังวะ
อืม
แมนยูเหมือนเล่นยิ่งเล่นยิ่งตัวเล็กลงอ่ะ
นี่น้ำเปล่าวะ
วูฟยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ขึ้น ดูดิ
อื
โอ้โหเฮ้ย
ม
ห่วย เล่นอะไรอ่ะแมนยูอ่ะ วูฟยิงไม่ได้มาไม่รู้กี่นัดอ่ะ ไม่ไหวว่ะ
เน่า
โคตรเน่าเลยแล้วโดนวูฟกดอยู่ตั้งนาน บอลจังหวะสองเก็บไม่ได้เลยแย่งก็แป๊กปอแป้ปอแป้ แล้วคือจะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วมึงแบบไม่มีปัญญาแบบไม่ให้เขาโดนยิงอ่ะไม่ให้เขายิง
อืม
คือเร่งใส่แม่งหน่อยแม่งก็ปอแป้แล้วแมนยูอ่ะ คือเหมือนตอนแรกวูฟมันเหมือนแบบ
เชิงเชิงเออ
เกรงๆใช่ไหมเชิงเชิงเกรงๆพอเขาโดนนำปุ๊บเขาเร่งใส่ไอ้แมนยูก็โอ้โหแข้งขาสั่นเลยแบบลนลานแบบโอ้โห จังหวะยิงก็ลนจังหวะรับก็ลน อ่ะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ปรับจูนอารมณ์ใหม่
เจ๋ง
คือก็ยังมีเวลาแหละที่จะให้แบบทำประตูชัยนะแต่ก็ห้ามโง่แล้วหมายถึงว่าถ้าโง่โดนยิงอีกก็อาจจะถึงแพ้
อืม
เมาส์หุยสวยนะ
โอ้ยหืมติดไปนิดนึง
ถ้าไม่ได้ก็ให้คุณย่าไปโม่
สะ
โอ้โห อะไรอ่ะแล้วเป็นไรคุณย่า
มีฟ้อง
ตัดได้บูโน่
ไปทิม
ยังได้คุณย่าสวยนะตาโล่
ยิง
ไม่เข้าก็เฮียแล้วมั้ง
ถ้าไม่เข้านะ
<laughs> ไม่เข้าก็เฮียแล้วมั้ง โอ้โห
นะ
ลุ้นนะเนี่ย
กลัวไม่มีลม
กลัวจะมีความผิดพลาดแบบ
ใช่ คือกักกัก
ขอดูภาพช้าให้มันแบบ
จะเฮก็ไม่กล้าเฮแบบ
ถูกใช้คำนี้เลย ใช้คำนี้เลย
กลัวได้ด่าอีก กลัวจะได้ด่าอีกเขาแตกกันแล้ว
ขอดูแบบ ความใสสะอาดอะนะเนี่ยเขาพลาดเองไม่ล้ำจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรเอากลัวเอเมโมแบบกึกกักอะไรอีกแบบ
ไปติดกองหลังเขานั่นอ่ะมันมีกองหลังตัวนึงนั่นอ่ะเสียวอยู่นะตอนแรกแบบ
อ่ะทีนี้แหละหลังจากนี้นะ
ต้องทำเพิ่มก่อน
หลังจากนี้
ยิงเพิ่มขอยิงตุนไว้เผื่อไอ้ดอกูลงมาหน่อย
เพราะถ้า
ขอร้อง
ยังคาอยู่เงี้ย
ไม่รอด
คือภาพครึ่งแรกมันยัง
มันจะต่ำ
ติดตาอยู่เนี่ยภาพครึ่งแรกที่แบบ
เอาอีกบอกมันหน่อย
นำลูกนึงแล้วก็
เออ
เอมโมให้อามัดครับ
จริงๆแค่มีสติเล่น แล้วก็อย่าประมาท
อย่าผ่อนอย่าแผ่ว
เล่นให้เหมือนเดิมเออแค่นั้นเอง คือมันแค่นี้เลย
คือเป็นเฮียอะไรกับการ
อ๋อเนี่ยบอกว่าอย่าประมาทเพิ่งพูดไป
โอ้โห คือพอนำแล้วมันเป็นอะไรวะ ตื่นเต้นเหรอ
ระดับนี้มันไม่น่าตื่นเต้นแล้วมันไม่ใช่เกมชิงแชมป์อะไรเลยนะ
ไม่ได้นัดชิงแชมเปี้ยนลีก
เออมันไม่ได้แบบมีผลอะไรขนาดนั้นนะแบบมึงเล่นมาทั้งชีวิตแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเมาส์
เร็ว
ไปบูโน่บูโน่ไม่ใช่เมาส์
ฝั่งนู้นมัดมัด
มัด โอ้ยมันเป็นอะไรวะ
โอ้ ย
จะนำสองลูกไม่ได้เลยเหรอวะ
เฮ้ย
เมา
ล้ำไหม
เมา
ไม่ล้ำนะ
โอ้ยไม่กล้าดีใจ
นานๆจะเห็นลูกแบบนี้
ไม่กล้าดีใจ
ไม่มีอะไรนะ
มันแลบมาแบบเสียวล้ำอ่ะ
เออ เฮ้ยน่าจะไม่แล้วมันขึ้นแล้วไม่มีใครอะไรแล้ว
ขอดูภาพช้าแล้วจะแบบ ดีใจเต็มที่
นานๆจะเห็นแบบนี้นะ
ฟืบมาอยู่นี่อยู่ ฟืบโอ้ยมีเบอร์ 12อยู่
โอเค
โอ้โห
ถ้าเป็นโม่อะล้ำ
เออ ไม่ต้องวัดมันมีเบอร์12อยู่ อ่ะ พอหายใจหายคอได้นะ เอาอย่าแผ่วอย่าแผ่ว เร็วเดี๋ยวดอกกูลงมาแล้วเร็ว
ขออีกลูก
เออ
จริงๆก่อนที่เขาจะเปลี่ยนชุดใหญ่
ขออีกลูกแล้วก่อน ใช่ก่อนที่มันจะเปลี่ยนชุดใหญ่ลงมา
ไฟกระพริบสองลูกยังไม่อุ่นใจเอาเลยบอกตรง
ใช่
แม่งเวลายังเหลืออีกเยอะ สุด สุด
คนหนึ่งนี่อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกัน
สุดร้านไหนเนี่ย
ตา
อุ้ย
คุณย่าโอ้โห วันนี้คุณย่ามันจะไม่ได้จริงเหรอวะ
ไม่อยากทำเหรอวะ ถ้าวูฟตีเสมอได้ผมเลิกดูแมนยู คุณเกือบได้จะไปบวชแล้วนะ คุณเกือบจะได้ไปบวชแล้วนะ
อามัดติด
อีกรอบ
อีกที่ติดอีก
อีกทีอีกทีอีกทีเมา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 
อีกที่ได้ไหมอีกที่อีกที่บอลอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ตอนนี้
อยู่ตรงไหนเอ้ยคุณย่า
โอ้โห
โอ้ยแรงไปไหนพ่อคุณ
ไหลไปโม่ก็ได้
มีเหรอ
เฮ้ยแฮนล่ะ
มีเหรอ มีเหรอ
ดูภาพช้าก่อน
ทำไมหมัดมันยกคนเดียวอะ
ฟึบเฮ้ย น่าเกลียดนะ
อุ้ย แต่ก็ไม่น่าให้แล้วล่ะ
กระตุกอ่ะ
เออ อ่ะขึ้นอยู่กับกรรมการเหรอ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน
แต่มุมเนี้ยมันก็นะ
มันโดนไอ้นี่บังอะว่ามันแขนมันอยู่ช่วงล่างหรือช่วงนี้
มันยื่นออกอ่ะ
เอออุ้ย
มันน่าเกลียดตรงที่มันจะยื่นมันยื่นแขนออกเนี่ย
เออ มันเหมือนแบบเห็นอยู่นะ ว่ามันบอลมันจะมาแต่ว่าแทนที่จะรีบแบบหุบมันประ
เออ
ขอพูด
จุดโทษ จุดโทษ บูโน่เอาให้ดี
เข้าน้ำนะ ดูแมนยูแล้วกินน้ำเยอะ
จริง
ๆบ่นเยอะ
จริง ความดันขึ้นเลยเมื่อกี้ ไอตอนครึ่งแรกในความดันขึ้นเลยโอ้โห
ปิดแบบสวยๆนะบูโน่นะ
เออ
ไม่มีอะไรกดดันมึงเลยนะ คือนำอยู่2ลูกแบบมันไม่มีอะไรทั้งสิ้นกรรมการหน่วยไกล
กรรมการอยู่ไกลอย่ามาโดนตัวเขาเด็ดขาดทุกคนเงียบมีสมาธิ เพื่อบูโน่
สติปัญญาเกิด
โอ้ยโอเค
เฮ
น่าจะไม่มีปัญหานะครับส่งดอกูลงมาได้ตอนนี้
เอามาเลย
ไม่กลัวละ
เซิร์ฟซีด้วยมาเอามาให้หมด
<laughs> อูกาเต้ลงมา ได้แล้วตอนนี้ถ้าลงมาแล้ววิ่งโดน 4-4 กูก็ยอมละ
คือมันจะไม่มีอะไรพลิกเลยนอกจากมันต่อยกันเองอะ
มาแล้วสิมาวันนี้
เฮ้ย ทำไมฉันพูดถูกวะทั้งคู่เลย
<laughs>
ทั้งเซิร์ฟทั้งดอเลย แม่งเมื่อกี้บอ
โชคดีนะที่ยิงไป4แล้ว
กว่ามาคู่ไปเลยทั้งไอดอทั้งไอเซิร์ฟมาจริงๆแม่
โชคดีที่ยิงไป4 แล้ว
บอกแล้วว่าเออ
ยังพอก้อมแก้ม
จริง คือถ้าโง่
โดน 4-4
จัดอะเอา3-4ก็น่าเกลียดแล้วแกเอ้ย กับสองกับเวลาแค่แบบ7 นาทีเนี่ย
เออ
สองลูกนี่ก็คือแบบสุดๆไปเลยอะ
แล้วริมเขาก็ต้องปั้นดอกูไม่รู้เป็นไร ดูคุณย่าเห็นคุณย่าปะ <laughs> เรายังคิดอ่ะ แล้วคนที่มันเล่นอยู่ด้วยมันจะไม่คิดเหรอแค่นี้แหละถูกไหม คุณย่ามันยังสายหัวเลยเมื่อกี้จังหวะดอกูจับบอลไม่ได้ อ่ะจบเกม แมนยูนะครับ
ครึ่งแรกนี่แหละ
เอาชนะ วูล์ฟแฮมป์ตันบุกมาเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้4-1นะนำก่อนนะครับ แล้วก็มาโดนตีเสมอเสร็จแล้วครึ่งหลังแก้ตัวได้ยิง3ประตูเกมเนี้ย ดี
เอาครึ่งแรกก่อนไหม
สมมติว่า90นาทีอ่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ดีหมดมีไม่ดีคือช่วง20นาทีในครึ่งแรก20นาทีสุดท้ายในครึ่งแรก
อืม อืม
ที่อยู่ดีๆเป็นอะไรไม่รู้แผ่วแล้วโดนวูฟกดไม่ได้โงหัวเลยแล้วก็โดนยิงนะครับคือผมวิบเลยอ่ะ <laughs> วิบเลยอ่ะโมโหมากเลยนะต้องบอกแบบ
เออ หลุดอะ
หลุดอ่ะคือมันเป็นอะไรอ่ะ ก่อนที่แมนยูจะนำเนี่ยโอ้ดี ดูทรงโอ้ยวูฟจะเอาอะไรมาสู้วะเนี่ยแบบแมนยูแม่งปั๊มบอลก็ดีทำเกมก็หลุดไปยิงเดี๋ยวยิงได้ยิงอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เหมือนแค่รอมันยิงได้อ่ะ แต่พอนำปุ๊บสักพักหนึ่งอ่ะไม่รู้สึกมันแผ่วๆลงแล้วก็จังหวะ2ที่อมรินทร์มันพูดอ่ะหมายถึงจังหวะ2หมายถึงว่าสมมติว่าเปิดไปแล้วเขาโหม่งมาเนี่ยเก็บไม่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะถ้าเป็นบาสคือการ rebound อ่ะ
อืม
คือเอาบอลเข้าไปโจมตีหรือตั้งรับก็ตามแล้วบอลมันเด้งออกมาเนี่ยตรงกลางเนี่ยเก็บไม่ได้ช่วง20นาทีท้ายของครึ่งแรกเป็นงั้นเลยนะตรงกลางเก็บบอลไม่ได้จะสวนก็ทำไม่ได้เขาก็กดอยู่อย่างนั้นนะจน สุดท้ายมาเสียประตูในเวลาที่ไม่ควรจะเสียก็คือ
ทด
เหมือนทดเวลาแล้วของครึ่งแรกซึ่งแม่งทด2นาที
ก็คือ45บวก 2
ยังโดน มึงยังโดนคือแบบโมโหเลยมันเป็นอะไรที่ไม่ควรโดนถ้าเป็นผมเป็นโค้ชก็คงแบบโวยวายชิบหายอ่ะแบบด่าในตอนพักครึ่งกันนะเฮ้ยมึงจะหมดเวลาอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันช่วงเวลางี้มึงต้องแบบสมาธิเต็มที่เลยแล้วก็แบบทำไมถึงแผ่วจนให้เขากดผมว่าก็คงมีบงเบ้งกันบ้างนะถ้าให้เดานะ
อืม
อาโมริมก็น่าจะบงเบ้งมากใน
เข้าไปในช่วง
ช่วงพักครึ่งอ่ะ พอมาครึ่งหลังเนี่ยโอเคมันจริงๆมันก็คือเล่นเหมือนตอนต้นครึ่งแรกนะก็คือต้นครึ่งแรกมันก็ดี
อืม
เริ่มครึ่งหลังมามึงก็เล่นเหมือนต้นครึ่งแรกนี่แหละก็ดี
ก็พยายามเออ
เอาชนะจังหวะตรงกลางได้บอล2เก็บได้ใช่ไหม ได้บุกได้อะไร ครองเกมได้หมดแล้วก็มาได้ประตูทีเนี้ยก็ลุ้นแล้วว่าพอมึงนำเนี่ยมึงจะแผ่วไหมปรากฏว่ามีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็โอเคตั้งลำได้เสร็จทีเนี้ยลูก3มาก็ดูจะมั่นใจขึ้นเสร็จแล้วก็มาได้ลูกจุดโทษใช่ไหมลูกที่4ก็เหมือนมันปิดเกมไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรละ เอมเบโมยิงได้ใช่ไหมเมาส์ยิงได้คุณย่าเนี่ยก็น่าจะยิงได้แต่ว่ามันจังหวะมันแบบ
แต่มันเออหลายช็อต
นิดๆหน่อยๆมันไม่ได้อ่ะ แล้วก็ บูโน่ในจังหวะเกมลุกเนี่ยต้องยกให้เขา
อืม
นะแต่จังหวะตรงกลางเนี่ยที่เขาอยู่ตรงกลางที่คอยผ่านบอลคอยเชื่อมเกมคอยอะไรมันก็ยังมีช็อตที่แบบผิดพลาดแบบไม่น่าพลาดอะพลาดแบบหมูหมูอะ
มันยังมีผิดพลาด อืม
ต้องพูดแบบนี้นะ บางจังหวะแบบบอลไม่มีอะไรเลยอยู่ดีบูโน่ก็จ่ายแป๊ก
อืม
บางทีก็จ่ายยากบางทีก็อะไรอย่างเงี้ย แต่จังหวะขึ้นไปทำเกมรุกของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงลูกเปิดลูก
อืม วันนี้ทำได้ดี
ทะลุช่องลูกตักลูกอะไรเงี้ยมันดีบูโน่เนี่ยดีในการทำเกมรุกนะแต่ก็ยินดีกับแฟนแมนยูนะครับจริงๆแม่งก็เป็นเกมที่บังคับนะต้องชนะ เพราะว่าฟอร์มวูฟก็แบบเราก็เห็นกันอยู่เสมอมา2นัด
อืม
นอกนั้นแพ้รวดเลยมันก็ควรชนะแล้วก็ทำได้นะครับทำดีแล้วก็ชมนะอันไหน ด่าเราก็ด่า เป็นแบบนี้แหละ